เจ็ด เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนแจ็คในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
หนึ่ง เดิมทีอุลตร้าแมนแจ็คหมายถึงเป็นอุลตร้าแมนตัวเดิมที่กลับมาทำหน้าที่บนโลกอีกครั้ง อ้างอิงจากชื่อเดิมของซีรีส์ Return of Ultraman หรือการกลับมาของอุลตร้าแมน แต่ชื่อนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย
สอง ในแนวคิดเดิมสำหรับการกลับมาของอุลตร้าแมนหรือซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็คเดิมทีโกฮิเดกิได้ถูกวางไว้ว่าให้ใช้เบต้าแคปซูลแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเช่นเดียวกับวิธีของชินฮายาตะที่กลายร่างเป็นอุลตร้าแมนแต่การตัดสินใจครั้งนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย
สาม เมื่อก่อนซูเปอร์เรยาทำการตัดสินใจเปลี่ยนชื่อซีรีส์อุลตร้าแมนแจ็คเป็นนิวอุลตร้าแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งช่วงเวลานั้นแฟนๆอุลตร้าแมนในยุคนั้นไม่ชอบและโกรธแค้น และไม่อยากให้ใช้ชื่อนิวอุลตร้าแมนจึงทำให้ซูเปอร์เรยาจำเป็นต้องใช้อุลตร้าแมนแจ็คดังเดิม
สี่ ชื่อของอุลตร้าแมนแจ็คมีที่มาจากนิทานตะวันตกอย่างเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเอง
ห้า เสียงพากย์อุลตร้าแมนเอสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในตอนที่ สิบสี่ อุลตร้าแมนแจ็คถูกเรียกว่าอุลตร้าแมนชินเนีย
หก อุลตร้าแมนแจ็คเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่กลัวมังกรอวกาศเซตตัน
เจ็ด ในตอนที่ ห้าสิบสอง ของอุลตร้าแมนทาโร่เป็นครั้งเดียวของอุลตร้าแมนแจ็คที่ถุงมือและถุงเท้าของอุลตร้าแมนแจ็คเป็นสีแดง
ย่า